คลิปนี้มาหน้าสดพลีชีพมาก ปกติใช้แต่ฟิลเตอร์ใน TikTok เนาะ แล้วหน้าสดขนาดนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน เราจะมาพูดถึงครีม Re-Turn หลอดเหลือง ที่เขาเรียกกันว่าครีมเรียกเนื้ออ่ะหันผิด ที่เขาเรียกกันว่าครีมเรียกเนื้อ เพราะว่ามันช่วยให้หลุมสิวอะตื้นขึ้น แต่ว่ามันช่วยเฉพาะหลุมสิวที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะ ถ้าเป็นมานานแล้วอาจจะต้องใช้ระยะเวลาแบบต่อเนื่องไปสักพักหนึ่ง คืออยากให้เห็นก่อนที่จะใช้มากเลยอะมันจะมีหลุมสิว เพราะเราเป็นคนชอบแกะสิว หลุมสิวรอยดำรอยแดงเยอะแยะไปหมดเลย และที่เห็นหน้าตอนนี้ที่ยังเป็นอยู่ เพราะว่าสิวเราไม่เคยหาย เราเป็นสิวฮอร์โมนเนาะ มีสิวต่อเนื่อง ถ้าไม่ได้หลอดเหลืองนี่คือจะมีรอยเยอะกว่านี้อีก อืม อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคือมันช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้น เพราะปกติเรารักษาสิวหน้าเราจะแห้งใช่ไหม เราเป็นคนหน้ามัน เป็นสิวง่าย ยืนยันว่าใช้ได้ไม่